สวัสดีครับวันนี้ kaset มือใหม่นะครับ จะพามาชมพันธุ์หญ้านะครับ เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ ที่พร้อมตัดแล้วนะครับ อายุเดือนนิดๆนะครับ มาดูความสวยของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมให้ดูกว้างๆนะครับ พันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ อายุ1เดือนนะครับ ที่พร้อมตัดแล้วนะครับ ถ้าแก่กว่านี้ก็จะเป็นท่อนพันธุ์แล้วครับ เนื่องจากว่าเราจะตัดนะครับนี่ครับ ดูความสวยดูใบครับ ปลูกชิดๆครับปลูกทีๆเลยนะครับ นี่ครับดูความสวยของเขานะครับ นู่นนะครับ เหมาะกับการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ที่กินหญ้านะครับ เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ ถ้าแก่กว่านี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ได้นะครับ ถ้านี้พร้อมตัดนะครับ ดูลักษณะต้นเขาครับนี่ครับ สวยมากครับ นี่ดูใบครับ ใบเขาครับ พอดีเลยครับนี่พร้อมตัดได้แล้วนะครับ เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟครับปลูกง่ายครับ ไม่อันนี้นะครับไม่ ทนแดดทนฝนนะครับ ทนแรงดีมากครับเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟเนี่ยนะครับ ดูครับความสวยความ การให้ผลผลิตต่อไร่เขาเยอะมากนะครับ ดีกว่าหญ้าหวานนะครับนี่ครับ หลังจากที่ลองปลูกมาแล้วนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เพิ่งขยายออกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็พร้อมตัดนะครับ ทางโน้นก็ ตัดได้แล้วนะครับ วัวกินไม่ทันเลยนะครับ บางทีนะครับนี่ครับ ถ้าปลูกทีๆครับปลูกทีไปเลยเนี่ยครับอย่างเงี้ย อีกเดือนหนึ่งเรามาดูได้เลยครับ ตรงนี้สวยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางโน้นนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับ ใกล้ๆหญ้ามูลโตนะครับ เราให้ปุ๋ยครั้งเดียวครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ รอบตัดหนึ่งนะครับ ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งต่อรอบตัดหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับดูความสวยของเขาครับ โอ้โห นี่ครับ สวยมากครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับผมให้ดูกว้างๆนะครับ พร้อมตัดได้แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟให้วัวนะครับ ให้วัวได้กินแล้วครับ เขาชอบมากครับวัว นี่ครับ พามาดูครับ สวยจริงๆนะครับนี่ครับ ท่านใดที่อยากปลูกนะครับ หญ้าเนเปียไทเกิร์ซูเปอร์ลีฟเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับ สวยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงต้นเล็กนะครับ นี่ครับ สวยครับ นี่ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ อยากดูตรงไหนเดี๋ยวเราพาไปดูอีกนะครับ ประมาณนี้ครับผม